หลายคนเนี่ยประสบกับปัญหาคัน ตกขาวมีกลิ่น ช่องคลอดติดเชื้อง่าย การที่คุณกินอาหารชนิดใดก็ตามที่ให้ไฟเบอร์สูงๆ อย่างมันหวานหากินง่ายแล้วก็อร่อย มีวิตามินตั้งแต่ A B E K C แร่ธาตุเยอะมาก จะช่วยส่งผลดีต่อสุขภาพช่องคลอด เพราะเขาไปช่วยป้องกันการเกิดแบคทีเรียในช่องคลอดได้ งานวิจัยเนี่ยเขาก็พบว่าผู้หญิงคนไหนก็ตามนะที่ขาดสารอาหารจำพวกวิตามิน A วิตามิน C วิตามิน E วิตามิน D แคลเซียม โฟเลต กินอาหารที่มีไขมันสูงๆ หรืออาหารที่น้ำตาลเยอะๆ หวานๆ จะส่งผลทำให้แบคทีเรียแลคโตบาซิลลัสในร่างกายลดลง มีผลให้ค่ากรดด่างในช่องคลอดเสียสมดุลติดเชื้อง่ายขึ้น ดังนั้นการที่คุณกินอาหารที่ให้ไฟเบอร์สูง มีผลช่วยลดความเสี่ยงที่ผู้หญิงอย่างเราจะติดเชื้อในช่องคลอดได้ อีกงานวิจัยหนึ่งน่าสนใจมากสำหรับผู้หญิงที่มีปัญหาเกี่ยวกับถุงน้ำในรังไข่มันหวานเนี่ยช่วยลดความเสี่ยงในด้านนี้ได้ เพราะสาเหตุของโรคถุงน้ำในรังไข่มักเกิดจากการที่ระดับน้ำตาลในเลือดของเราพุ่งสูงปี๊ดอยู่บ่อยๆ เหมือนน้ำตาลคุณสวิงติดต่อกันสะสมหลายเดือน ดังนั้นเวลาที่เรากินมันหวานเข้าไปเนี่ยจึงไปช่วยให้ระดับน้ำตาลหรือระดับอินซูลินในเลือดเนี่ยสมดุลมากขึ้น ไม่เหมือนตอนที่คุณไปกินแบบพวกน้ำหวานน้ำตาลหรือว่าขนมหวาน ดังนั้นการกินแบบผักผลไม้ก็จะช่วยให้คุณลดความเสี่ยงที่จะเป็นถุงน้ำในรังไข่ได้